โรงเรียนชาติตระการวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับฉันทานุมัติจากชุมชน ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนในฝัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้นมาจนถึงปีปัจจุบัน ภายใต้การบริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการ นายเสน่ห์เทศนา มีรองผู้อำนวยการสองท่าน คือ นายสุรชาติ คำอิน และนางพิมนารา นุปิง คณะครูจำนวน สี่สิบแปด คน นักเรียน เก้าร้อยสามสิบห้า คน การบริหารงานแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มงาน ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารงานทั่วไป สอง กลุ่มบริหารงานวิชาการ สาม กลุ่มบริหารงานบุคคล สี่ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และ ห้า กลุ่มบริหารงานแผนและยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนชาติตระการวิทยา เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้อยู่อย่างพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม นำจิตสาธารณะสู่สังคม โรงเรียนชาติตระการวิทยา ได้ดำเนินการตามองค์ประกอบทั้ง แปด องค์ประกอบ คือ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สอง จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สาม จัดระบบบริหารและสารสนเทศ สี่ ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ห้า จัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา หก จัดให้มีการประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานสถานศึกษาของสถานศึกษา เจ็ด จัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน และ แปด จัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้านคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมนักเรียนในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพกายหรือสุขภาพจิต ให้นักเรียนตระหนักและเห็นคุณค่าของตนเอง มีความมั่นใจกล้าแสดงออกได้อย่างเหมาะสม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมน้องไหว้พี่หน้าเสาธง เข้าค่ายคุณธรรม ชั่วโมงจริยธรรม กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา สร้างนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น นิทรรศการหนังสือใหม่ มุมรักการอ่านในห้องเรียน เข้าค่ายรักการอ่าน นักเรียนเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีในการทำผลงานและนำเสนอผลงาน เตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน ก่อนทดสอบวัดความรู้ ลาส พิซซ่า และโอเน็ต ส่งเสริมทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียน และนักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น ดำนากล้าต้นเดียว เลี้ยงโคขุน กบคอนโด มะนาววงบ่อ ปลูกผักตามฤดูกาล ด้านการจัดการศึกษา ผู้บริหารบริหารงานโดยใช้ระบบ พี ดี ซี เอ และให้ทุกคนมีส่วนร่วม มีหลักสูตรสถานศึกษาเหมาะสมและสอดคล้องกับท้องถิ่น ครูออกแบบวางแผนการจัดการเรียนการสอน ก่อนนำไปใช้ในห้องเรียน ปรับสภาพแวดล้อมภายในและนอกห้องเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน นำเทคโนโลยีมาใช้ในการสร้างสื่อนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน โดยได้รับการพัฒนาจากบุคลากรภายในและภายนอกสถานศึกษา นำผลการเรียนของแต่ละภาคเรียนมาวิเคราะห์ เพื่อนำข้อมูลนั้นมาปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอน ใช้ระบบดูแลในการช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาในการเรียนและคุณภาพชีวิต ผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา นำผลการนิเทศ ติดตาม มาวิเคราะห์วางแผนพัฒนาในปีต่อไป ด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถาบันอื่น ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านอัตลักษณ์ วิถีชีวิตพอเพียง เน้นให้นักเรียนเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านมาตรการส่งเสริมของสถานศึกษา โรงเรียนจัดกิจกรรมตามนโยบาย จุดเน้นแนวทางการปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษาให้ยกระดับคุณภาพสูงขึ้น แผนการพัฒนาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่ง การขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน โดยได้ดำเนินโครงการเรียนร่วม หลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย ทวิศึกษา สถาบันที่โรงเรียนทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้วย มีสองสถาบัน คือ หนึ่ง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย หลักสูตร ปวช สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ และ สอง วิทยาลัยการอาชีพนครไทย หลักสูตร ปวช สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สอง ดำเนินการพัฒนาสถานศึกษาจากสถานศึกษาต้นแบบพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียง และ สาม ตอนนี้โรงเรียนเป็นโรงเรียนนำร่องในโครงการวิจัยและพัฒนาวิชาการ การบริหารโรงเรียนอย่างมีคุณภาพทั้งองค์กร และจะพัฒนาให้เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ชาติตระการวิทยา สิกขาลัย เน้นวินัย ใกล้ธรรม นำอาสา มุ่งสากล หนทาง สร้างวิชา พัฒนาเยาวชน คนความดี ให้ความรู้คู่พอเพียง เลี้ยงชีพได้ รักเป็นไทย นิสัยงาม ตามวิถี พุทธครรลอง คล้องธรรม ล้ำวิธี โรงเรียนดี ศรีปราชญ์ ชาติตระการ